สวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาชมเรียนรู้ดูเส้นหัวใจนะครับ เส้นหัวใจก็คือเป็นเส้นที่บ่งบอกถึงความรักความสุขความสมหวังความผิดหวัง ของแต่ละคนในด้านของความรักนะครับทุกอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับเจ้าตัวเอง นะครับ จะเป็นรักพ่อรักแม่รักเพื่อนรักแฟนมันก็คือความรักเหมือนกัน แบบที่จะนำเสนอในวันนี้ก็จะมีอยู่ ห้าถึงหก แบบนะครับเอา ห้าถึงหก แบบมาให้ดูก่อน อย่างแบบที่หนึ่งวันนี้ นะครับเส้นหัวใจก็จะเป็นไปตามรูปนี้ จะมีต้นเส้นเริ่มที่เนินพุธนะครับยาวมาปกติ แต่จะขาดอยู่ระหว่างเนินช่องนิ้วก้อย แล้วก็จะมีเกาะเรียวๆคล้ายเม็ดข้าวสาร อยู่เยื้องๆและใต้เนินอาทิตย์นะครับจากนั้นเส้นก็จะขาดซ้อนๆกันไป ขาดซ้อนกันทั้งสองมือด้วยนะครับดูก็คือให้ดูทั้งสองมือด้วย ด้านความรักการเป็นอยู่ก็มักจะมีคู่มากกว่าหนึ่งคน มากกว่ามีคู่มากกว่าหนึ่งคนแล้วก็เลิกลากันไป ครั้งสองครั้งนี้ก็ยังไม่สมหวังในการครองเรือนส่วนระยะเวลาการอยู่ด้วยกันมากน้อยสั้นยาวต่างกันนะครับ และการที่มีเส้นมันโค้ง อ่อนลงหลายเส้นอยู่ใต้เนินอาทิตย์และเนินเสาร์ เจ้าของมือจึงมักจะเป็นคนที่ จิตใจไม่ค่อยเข้มแข็งไม่ค่อยเข้มแข็งด้านอารมณ์สักเท่าไหร่
The Miracles of Numerology and Palm Readings.
จึงมักไม่ค่อยจะอดทนกับปัญหาต่างๆ จึงเป็นเหตุให้ชีวิตคู่ ความรักมีเข้ามาหลายคน แต่คนแรกๆนะคนแรกๆนี้มักจะมีลูกด้วยกันก่อน จึงจะเกิดเหตุการณ์ให้เลิกลาห่างเหินกันไปนะครับ สำหรับผู้ที่มีเส้นหัวใจแบบ ตามที่นำเสนอนี้ การเลิกลาที่ว่านี้ก็ให้สังเกตดูที่เส้นหัวใจที่มีสัญลักษณ์ที่มันเป็นรูปเกาะนั่นแหละครับเกาะติดอยู่ มากน้อยแค่ไหนก็ดูตามนั้น ส่วนคนที่ไม่มีรูปเกาะติดเส้นหัวใจแต่ก็เลิกลากันถึงห้าหกเจ็ดครั้งก็มี นั่นหมายความว่าสิ่งที่มันทำให้เลิกก็เป็นเพราะใจเขาอารมณ์เขาอยากจะเปลี่ยนอยากจะหาสิ่งใหม่ๆแต่สำหรับผู้ที่มีลักษณะสัญลักษณ์รูปเกาะติดบนฝ่ามือนั้น อาจจะเป็นด้วยมีเหตุ มีเหตุปัจจัยตัวอื่นเข้ามาเป็นตัวสอดแทรกจึงให้เกิดความวุ่นวาย ความฟุ้งซ่านในความคิดอารมณ์แล้วจึงทำให้เกิดการเลิกลากันไปได้เองนะครับ อันนี้ก็คือในรูปแบบที่หนึ่งนะครับ ทีนี้ก็มาดูในรูปแบบที่สองต่อนะครับ แบบที่สองนี้เส้นหัวใจเส้นชีวิต เส้นชีวิตจะดูสั้นนะเส้นสมองก็ตามที่เขียนให้ดูนี้ก็ยังไม่ถือว่าสั้นแต่อยู่ในระดับกลางๆนะครับ แต่เส้นหัวใจนี้จะเป็นเอกลักษณ์เป็นจุดเด่นที่สังเกตได้ง่าย คือมันจะไม่เป็นเส้นหนึ่งเส้นเดียว ยาวตลอดแนวนะครับ มันจะมีเส้นหนึ่งที่ขีดวกลงมาแล้วมาแตะเข้าที่เส้นสมองพอดีนะครับ แล้วตัวกลางก็จะมีลักษณะโค้งคล้ายๆกับเส้นกามอารมณ์นะครับ และส่วนที่สามก็จะมีเส้นหนึ่งลงในช่องหมดเปลืองอีกทีหนึ่งนะครับ เส้นหัวใจลักษณะแบบนี้ชื่อว่าเส้นหัวใจรักเปิดเผยนะครับ เส้นหัวใจรักเปิดเผยจริงใจนี้ในรูปแบบจะเป็นเส้นขาเป็นสามช่วง ช่วงแรกจะยาววกลงที่เส้นสมองระหว่างนิ้วนางกับนิ้วกลางนะครับ ช่วงนี้เรียกว่าความคิดอารมณ์ไม่กลัวจน ไม่กลัวความลำบาก มีความใฝ่สูง รักเกียรติรักศักดิ์ศรี เปิดเผยจริงใจ รักลูกรักครอบครัว ข้อเสีย อารมณ์ร้อน ช่วงที่สอง โค้งคล้ายเส้นกามอารมณ์ เรียกว่าเส้นที่สองนี้เรียกว่า เป็นคนที่รู้จักทำมาหากิน มีความใฝ่ความก้าวหน้า มีความรักลึกซึ้ง สนใจในด้านของการสร้างฐานะการทำมาหากินมากกว่า ที่จะมาหมกมุ่นด้านความรักนะครับ ผู้ที่มีเส้นหัวใจแบบนี้ ช่วงที่สามเป็นเส้นที่ลงในช่องนิ้วชี้ เรียกว่าทุ่มเทหมดหน้าตัก กล้าได้กล้าเสียนะครับ ผู้มีเส้นแบบนี้ เส้นหัวใจแบบนี้จะมีความจริงจังมากนะครับ โดยรวมๆแล้วมากในลักษณะของการสร้างฐานะ ความร่ำรวย การเลือกคบคนก็จะเลือกผู้ที่มีค่อนข้างจะมีอายุมากกว่าอยู่สักหน่อย และที่สำคัญ ในรูปแบบของเส้นหัวใจแบบนี้มักจะไม่พ้นคำว่าหย่าร้าง แม้ว่าจะรักกันมากแค่ไหน ต้องมีเหตุให้เลิกลากันสักครั้งสักคนอยู่แน่นอนนะครับ ในรูปแบบที่สองนี้เรียกว่าเส้นหัวใจรักเปิดเผย คือเป็นคนที่พูดตรงๆนะครับ คนที่มีเส้นหัวใจแบบนี้ จะเป็นคนที่พูดตรง รักชอบเกลียดยังไงก็จะไม่อ้อมค้อมจะพูดตามความรู้สึกของตัวเอง นี่ก็คือในรูปแบบที่สองนะครับ ครับทีนี้ก็มาดูในเส้นหัวใจในรูปแบบที่สามนะครับ เรียกว่าเป็นเส้นหัวใจรักเหินห่าง เส้นหัวใจตัวนี้เส้นจะโค้งหักมุมอยู่ระหว่างนิ้วก้อยกับนิ้วนาง จากนั้นเส้นก็จะค่อยๆเอ็นลง ดูแต่ดูแข็งๆไปเนินเสาใต้เนินเสาจะมีเส้นแยก ออกเป็นง่าม ปลายเส้นขึ้นเนินพฤหัส ผู้มีเส้นหัวใจแบบนี้ มักไม่ค่อยใส่ใจด้านอารมณ์รักสักเท่าไหร่หมายความว่าอย่าถามหาน้ำตาลให้ความหวานเติมความรักนะครับ มักจะเป็นในลักษณะแบบเฉยชา เฉยใครเฉยมันซะมากกว่า แต่ก็เป็นคนที่จริงใจ แค่ไม่แสดงออกเท่านั้นเอง มักจะสนใจในด้านของการทำมาหากิน ซะมากกว่านะครับด้านชีวิตสมรสจึงมักจะเกิดความเหินห่างเย็นชา ต่างคนต่างอยู่หาเงินกระเป๋าใครกระเป๋ามัน ใช้มาก็หากันเองใช้กันเอง หากมีปัญหาเกิดขึ้นก็มักจะแยกกันอยู่คนละที่คนละทางคนละจังหวัด คนละบ้านกันไปเลยแต่ก็ไม่ยังไม่เลิกกัน นะไม่ถึงกับว่า ประมาณว่าแยกกันอยู่แต่ไม่เลิกกัน แบบนี้ก็มีเยอะนะครับ เพราะการที่เส้นหัวใจที่มันปีดูลักษณะแข็งๆอารมณ์จิตใจเจ้าของมือ ก็จึงมักเป็นคนที่ ไม่ค่อยจะตามอารมณ์คนอื่นสักเท่าไหร่เอาใจใครไม่ค่อยเป็น
ก็เป็นได้
จึงเป็นเหตุให้ความรักที่มีนั้นออกจะดูเหินห่างกันอยู่สักหน่อยนั่นเองนะครับ จึงขอเรียกเส้นหัวใจแบบนี้ว่าเส้นหัวใจรักเหินห่างนะครับ ครับทีนี้ก็มาถึงในรูปแบบที่สี่นะครับเส้นหัวใจตัวนี้จะตั้งชื่อว่าเส้นหัวใจคบรักซ้อนนะครับ ผู้ที่มีเส้นหัวใจลักษณะแบบนี้ต้นเส้นจะเริ่มที่เนินพุธ ต่อมาก็จะเกิดเป็นรูปเกาะที่มองเห็นได้ชัดสามอันเรียงกันอยู่ ระหว่างเนินพุธเนินอาทิตย์ จากนั้นเส้นก็จะแตกแยกออกใต้เนินเสาร์ผู้ที่มีเส้นหัวใจแบบนี้ ด้านความรักมักจะวุ่นวายมากก่อนแต่ง การคบหารักต่างเพศเสพติดความรักจะมากกว่าหนึ่งคน เรียกว่าคบซ้อนกันเหนียวว่าอย่างนั้น มันน่าแปลกอยู่ตรงที่ว่าที่บ้านนี้นะ จะมีลูกสาวสองคน เป็นเหมือนกันหมด คือเลือกที่จะคบซ้อน สองซ้อนสามเหมือนกันหมด เขาให้เหตุผลว่าคบซ้อนเพื่อกันเหนียวว่าอย่างนั้นแหละนะครับ
Okay.
เหตุที่เป็นเช่นนั้นหากสังเกตดีๆ จะเห็นว่ามีเส้นกามอารมณ์ หลายเส้นมากมายซ้อนกันอยู่ มันจึงทำงานไปตามหน้าที่ของมัน ในด้านของอารมณ์ความอยากดี อยากมีอยากได้ ในเรื่องของรักใคร่นั่นเอง
ก็เป็นได้
และไหนก็จะมีเส้นซ้อนภายในเส้นคุมกันอีกทีหนึ่ง จึงไม่ขาดผู้ที่มารักมาช่วยเหลือก็เลยหลายคนนั่นเองนะครับ ผู้ที่มีเส้นหัวใจแบบนี้นะครับ ในช่วงคบหากันเนี่ยไม่ว่าหญิงหรือชาย จะถูกประณามว่าเป็นผู้หญิงเจ้าชู้ ผู้ชายเจ้าชู้หลายใจ แต่ถ้าหากว่าเลือกได้สักคนใดคนหนึ่ง เมื่อหลัง เมื่อถึงจุดเวลาที่มันลงตัวก็จะเลือกเพียงแค่คนหนึ่งคนเดียวนะครับ แต่คนคนที่จะว่าเป็นคนหนึ่งคนเดียวนั้น มันมักจะมีเงื่อนไขหลายข้อหลายอย่างอยู่ ในการที่คนที่เป็นเจ้าของมือนี้นั้นเลือกนะครับ ปัจจัยที่ว่านั้นก็ไม่ใช่อะไรครับ การเงินการงานที่มั่นคง การเทคแคร์ การใส่ใจกันที่ค่อนข้างจะเยอะมากหน่อยนั่นเองนะครับ อันนี้คือในรูปแบบของเส้นหัวใจแบบที่สี่นะครับ ครับทีนี้ก็มาถึงในรูปแบบที่ห้านะครับ รูปแบบของเส้นหัวใจใฝ่สูงนะครับ ผู้ที่มีเส้นหัวใจใฝ่สูงนี้ รูปแบบของเส้นหัวใจจะดูต่างจากเส้นอื่นๆอยู่สักหน่อย จะมีเส้นหัวใจตัวหนึ่ง วิ่งหักลงมาชนที่เส้นสมอง ความคิดอารมณ์ แผนการต่างๆ มันจะถูกเชื่อมโยงเข้าหากัน อยู่ระหว่างเนินเสาร์หรือเนินอาทิตย์นะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งนี้จะมีรูปแบบนิสัยความคิดเหมือนกัน คือจะเป็นคนที่มีความใฝ่สูงทะเยอทะยานในด้านของการทำงาน ในด้านของการทำงานมากอีกคนหนึ่ง อาจจะมากกว่าเส้นหัวใจที่ได้นำเสนอมาก่อนหน้านี้แล้วด้วยซ้ำนะครับ ถ้าเป็นด้านความรักก็ต้องการความรักที่มีความเสมอเท่าเทียมกัน ในด้านของฐานะการเงินหน้าที่การงาน เรียกว่าถ้าไม่ดีกูไม่เลือกว่าอย่างนั้นแหละนะครับ จึงเป็นเหตุให้ผู้ที่มีเส้นหัวใจแบบนี้จะหาแฟนได้ยากอยู่สักหน่อย แต่ส่วนลึกในหัวใจแล้ว จะเป็นคนที่แอบเหงาเมื่อเห็นเขาและเธอควงกันจูจี ก็คือเห็นคนอื่นเขามีแฟนควงกันแล้ว จะรู้สึกเหงาเหงาเศร้าๆส่วนลึกในหัวใจเหมือนกันนะครับสำหรับผู้ที่มีเส้นหัวใจแบบนี้ ในด้านของการงานนั้น จะมุ่งในความสำเร็จที่สูงมาก ตำแหน่งการงานทำแล้วมีเป้าหมาย ถูกวางเป็นสเต็ปในหัวคิดในอารมณ์ของตัวเขา เหมือนกับเส้นหัวใจกับเส้นสมองที่มันหักลงมาเชื่อมกันนั่นเองนะครับ นี่คือเส้นหัวใจในแบบที่ห้านะครับ ครับในรูปแบบที่หกนี้ก็จะเป็นเส้นหัวใจพยายาม หัวใจพยายามตรงนี้ก็คือพยายามหารักแท้นะครับ ในตัวของเส้นหัวใจนี้มันจะขาดนะครับ มันจะขาดแล้วมันจะซ้อนๆกันตามภาพนะครับ มันจะเป็นลักษณะขาดขาดซ้อนๆกัน แต่มือนี้จะมีพิเศษก็คือจะมีลักษณะ เป็นเกาะจากจุดนี้ด้วยนะครับ ขาดต่อขาดซ้อนกันไปนี่แหละ คือคนที่มีเส้นหัวใจแบบนี้ เมื่อผิดหวังด้านความรักครั้งหนึ่งแล้ว ก็จะพยายามหาความรักใหม่ ที่คิดว่ามันน่าจะดีกว่าเดิม มันน่าจะได้ดีกว่าเดิม น่าจะพบคนที่ดี ก็หาไปเรื่อยๆ พยายามไปเรื่อยๆนะครับ เธอและเขาเหล่านี้มักจะมีถือคติในด้านความรักไว้ว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความรักกูอยู่ที่นั่นนะครับ ก็คือจะพยายามหาไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ส่วนจะสมหวังลงเอยได้หรือไม่นั้น มันก็เป็นเพียงสมหวังได้แค่ชั่วครั้งชั่วคราวอยู่เหมือนกัน ถ้าเกิดว่า มืออีกข้างหนึ่ง ดี เส้นไม่เสียก็ยังพอที่จะหารักแท้ได้อยู่นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือในแบบรูปแบบของที่หกนะครับ เส้นหัวใจพยายามหารักแท้นะครับ ผู้ที่ฟังมาถึงจุดนี้ก็อาจจะสงสัยในใจว่า เอาคือเว้าหน่อยแท้ รูปแบบที่หกคือให้ความหมายหน่อยแท้ หน่อยอยู่ครับ เดี๋ยวพูดมากไปแล้วมันก็จะเจ็บคอนะครับ เพราะยังไงเสียมันก็จะยุ่งในเรื่องของความรักอยู่วันค่ำนั่นเองนะครับ ขอบคุณสำหรับผู้ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านจงร่ำรวยโชคดีมีความสุขทุกคน สวัสดีครับ